ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ คือพอเข้ามาในวัดพระธรรมกายนะคะ ที่นี่คือมหารัตนวิหารคต ก็คือถ้าเข้ามาที่คอสามสิบสองทางเข้าโดยตรงเลย แล้วก็เอียงไปทางขวาเล็กน้อยจะมีนิทรรศการหลักฐานธรรมกาย สามภาษา ซึ่งมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หากนำต่างชาติมาที่ที่สามารถเอ่อสื่อสารภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษได้ก็จะมีบอร์ดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะ บอร์ดแรก เอ่อนี่นะคะคือเป็นพระอาจารย์ที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดในการจัดนิทรรศการนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างของบอร์ดภาษาจีน ก็คือจะบอกว่าที่มาหลักฐานธรรมกายเป็นอย่างไรเริ่มต้นมาอย่างไร แล้วก็สืบทอดกันมาแบบไหนแบบใด ทางนี้เป็นโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ก็คือสามารถมาอ่านได้เช่นกัน ก็จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ มีธรรมกายในวัฒนธรรมทวาราวดีหรือไม่ ก็คือสามารถมาศึกษาประวัติศาสตร์ธรรมกายได้เลยว่ามีมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้านะคะ พร้อมหลักฐานต่างๆนะคะ นี่ก็คือเป็นภาษาจีน มีทั้งภาพประกอบแผนที่ แล้วก็หลักฐานทางวัฒนธรรม บอร์ดนี้เป็นเกี่ยวกับการเห็นพระพุทธเจ้าโดยธรรม ซึ่งก็คือเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ว่าการเห็นพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่การเห็นกายเนื้อ ไม่ใช่การได้ยินเสียง ไม่ใช่รับรู้ถ้อยคำ แต่คือการเห็นธรรมที่เป็นกายของพระพุทธองค์ สามารถเดินได้รอบๆเลยนะคะ มีบอร์ดอยู่มากมาย ยี่สิบถึงสามสิบ บอร์ดได้นะคะนี่นะคะเป็นหลักฐานที่เอ่อจากพระไตรปิฎกเลย ธรรมกายคือพระตถาคต สามารถมาศึกษาได้นะคะ แล้วก็เพลินไปกับนิทรรศการนี้ เดินชมไปได้รอบๆเลยนะคะ ธรรมกายเป็นเป้าหมายของการสร้างบารมี คัมภีร์พุทธทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายานกล่าวตรงกันว่าพระโพธิสัตว์สร้างบารมีเพื่อแสวงหาธรรมกาย เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็ได้เข้าถึงธรรมกายตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เป็นสาระสำคัญจากคัมภีร์นะคะ แล้วก็บอร์ดแต่ละบอร์ดนี่จัดกราฟิกได้สวยงาม ดูแล้วก็คือศึกษาได้ ได้ความรู้ด้วย แล้วก็สนุกด้วย บอร์ดนี้เป็นเกี่ยวกับศูนย์กลางกาย เป็นแหล่งแห่งความรู้ทั้งหมด ก็คือเป็นการปฏิบัติสมาธิภาวนาที่ว่า เอ่อ ที่มาพบได้จากที่ไหนเอเชียกลาง ก็คือเขาจะบอกเลยว่าจุดที่ค้นพบที่แรกคือที่ไหน บอร์ดนี้เกี่ยวกับดวงแก้วนะคะ เกิดมาหาดวงแก้วพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ แล้วก็มีบอกรายละเอียดเรื่องราวความสำคัญของคัมภีร์ คือคัมภีร์บัวระพันธะ เป็นคัมภีร์สายปฏิบัติที่กล่าวถึงการปฏิบัติสมาธิภาวนาในศาสนาพุทธ ถัดไปนะคะ บอร์ดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธภายใน มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการตื่นรู้และหลุดพ้นจากกิเลส เป็นภาพของพระพุทธองค์ที่ เอ่อ จากหลักฐานของทางพุทธวรรณกรรมสายตถาคตคันมหายานนะคะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต่างเป็นผู้เข้าถึงธรรมกาย พระพุทธเจ้าในอดีตทุกพระองค์ต่างทรงเข้าถึงธรรมกายเหมือนกัน เป็นหลักฐานทางคัมภีร์ต่างๆนะคะ ส่วนบอร์ดนี้เป็นภาษาอังกฤษ ภาพพระพุทธเจ้าในสมาธิเป็นสิ่งที่นึกไปเองหรือไม่ จุดนี้ก็คือเป็นสาระสำคัญจากคัมภีร์เช่นกันนะคะ เป็นแนวแนะนำการปฏิบัติพุทธานุสติ โดยให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยใจที่ว่างเปล่าไม่ยึดมั่น อันนี้จากคัมภีร์คันตวยูหสูตรนะคะ ค่ะ พอถัดไปจากนิทรรศการแล้วนะคะ เราสามารถเดินไปบูชา เอ่อ พระมหาธรรมกายเจดีย์ได้เลยนะคะ ที่มีพระบรมพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ อยู่ในพระมหาธรรมกายเจดีย์จุดนี้นะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาได้ที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เพื่อมาบูชาพระพุทธเจ้าล้านพระองค์แห่งมหาธรรมกายเจดีย์นี้นะคะ แล้วก็เรามีสวดธรรมจักรทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ